สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับทำ AUX นะครับก็คือ เอาลำโพง จะเรียกว่าเป็นลำโพงอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ mix นะครับปล่อย AUX ออกนะครับเป็น AUX หนึ่งนะครับ หลายๆท่านนะครับก็จะชอบนะครับไปคัด EQ นะครับตรง main นะครับตรง main ตรงลำโพง PA นะครับก็คือลำโพง main นะครับหลายๆท่านก็จะชอบไปคัดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไมค์หอนนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับแต่ในที่นี้นะครับในของผมนะครับผมก็จะแนะนำเป็นการใช้มอนิเตอร์นะครับในการคัด EQ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไมค์มันหอนนะครับถามว่าไม่ให้หอน 100% ทำได้ไหมมันก็หลีกเลี่ยงได้ยากนะครับ ถามว่าพอที่จะแก้ได้ไหมนะครับพอที่จะแก้ได้ครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูว่า ลำโพงแบบนี้ใบหนึ่งนะครับที่ก็สามารถเอามาทำเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับอันนี้เป็นลำโพง12นิ้วนะครับของ Dicon นะครับ ก็ ลำโพงตัวนี้ก็จะมีไมค์ลอยในตัวนะครับมีไมค์ลอยในตัวนะครับเดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวเป็นอีกที่หลังนะครับวันหลังก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อ AUX นะครับให้ดูนะครับว่าปล่อย AUX ออกไปมอนิเตอร์เราจะปล่อยออกยังไงครับแล้ววันนี้เราจะใช้เป็น2กล้องนะครับกล้องหนึ่งก็จะ จับหน้าจอนะครับคอม ผมจะไม่ได้แคปไว้นะครับผมจะไม่ได้ใช้การแคปหน้าจอเอานะเพราะว่าผมก็กลัวว่าคอมพิวเตอร์มันจะค้างนะครับ เพราะว่าสเปคยังไม่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็คือรู AUX นะครับของ XR นะครับก็จะเป็นรูTS นะครับหรือแจ็คโฟนนั่นเองนะครับนี่ ถ้าใครมีแบบสเตอร์ก็ใช้แบบสเตอร์นะครับในที่นี้ผมมีแบบ mono นะครับเป็นแบบนี้นะครับ2แจ็คนะครับ ผมก็จะต่อนะครับไปนะครับ AUX หนึ่งนะครับต่อช่องที่ AUX หนึ่งแล้วครับแล้วก็มาเข้าที่ตรงข้างหลังตู้ลำโพงนะครับ ต่อก่อนแป๊บหนึ่ง มีเสียงซ่าซ่าซ่าออกมาแล้วครับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับปล่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับแต่เรายังไม่ได้คัดนะครับ ตอนนี้นะครับระยะ ประมาณ ศอกหนึ่งนะครับยังพูดได้อยู่นะครับแต่ เรายังไม่ได้เร่งดังนะครับเดี๋ยวเราลองเร่งไมค์ขึ้นอีกนะครับตรงหลังตู้ลำโพงนะครับ -5ยังไม่หอนเอาลบขึ้นอีกได้ไหม -4 -4 -4 -4 นะครับ -4 1 2 3 4 4 4 4นะครับ-4อาจจะมี เตรียมนะครับเตรียมสัญญาณที่จะรบกวนแล้วนะครับ คลิกที่บัตหนึ่งนะครับจากนั้นก็มาที่ทางด้านขวามือนะครับตรงนี้นะครับมาที่แท็บเมนู EQ นะครับ คลิกบัตหนึ่งให้เป็นขอบสีฟ้านะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ตรง EQ นะครับตรงนี้นะครับ ผมจะ reset ทิ้งไปก่อนนะครับ reset reset เห็นไหมหอนเลยครับ reset นะครับ เราก็ดู RTA นะครับกดตรง RTA นะครับตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ 1 2 3 4 4 4 4 4 4หอนที่ 2000K นะครับ ผมดึงลงนะครับ ดึงลงเลย 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 5 5 5 1 2 3 4 4 4แล้วก็ 1,600 กิโลก็หอนนะครับ หอนเหมือนกันบ้อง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 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ยังไม่เอาลงสุดแต่ 2000K นะครับ ผมจะเอาลงสุดนะครับ 1 2 3เมื่อกี้เป็นที่ 4,000K นะครับ หอนดึงลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 5 5 5 ครึ่งหนึ่งก็ยังพอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงอีกนิดนึงนะครับ 4,000K นะครับ 4K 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 2K แล้วก็ 1.6K นะครับ 1 2 3 4 4 4 4 5 5 5 5 5 5 2.5K ก็หอนนะครับ ผมเอาลงครึ่งหนึ่งนะครับ มาลองอีก 1 2 3 4 1.25K นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้หอนขึ้นนะครับ อาจจะเห็นนะครับในกล้องนั้นนะครับ กล้องฝั่งซ้ายนี่นะครับ ผมจะเอาลงครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะครับ อี อี ฮ่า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  1 2 3 4 5 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ โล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 ยังเห็นว่ามันจะว่องว่องอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่คัด มันไม่หอนขึ้นมานะครับ ถ้ามันหอนขึ้นมาผมก็จะดูตรง RTA ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไหนพุ่งขึ้นนะครับ ตรงแถบสีฟ้านะครับ ตรงไหนพุ่งนะครับ คัดลงเลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มันยังไม่พุ่งนะครับ จากนั้นนะครับ มอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ที่เป็นเสียงร้องนะครับ 20K 25 นะครับ 30 ตัดลงหมดเลยนะครับ 40 ผมก็ตัดทิ้งนะครับ ก็คือ low cut นั่นเองนะครับ ย่านความถี่ low นะครับ 60 70 มันจะไปกินเอาเสียงลูกกระเดื่องมานะครับ มันจะให้เปลืองพลังงานดอกลำโพงนะครับ 80 ผมจะเอาไว้นิดนึงนะครับ ต่อมา 100 ผมก็จะไว้นิดนึงนะครับ ต่อ 120 นะครับ ผมก็ slope ขึ้นประมาณนี้นะครับ ให้ slope ขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ แค่ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ในของท่านผู้ชมก็ไปคัดเอาตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็นะครับในที่นี้นะครับจะเป็นไมค์ตัวนี้นะครับ จะมีความต้านทานที่600 โอห์มก็มีความต้านทานสูงนะครับทำให้เราเร่ง gain ใน EQ เร่ง gain ในตรง ขา Input นะครับภาค Input เร่ง gain ขึ้นไปเยอะนะครับ แล้วก็จะทำให้ไมค์ค่อนข้างหอนง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ในที่นี้ผมก็เอาไมค์ตัวนี้นะไมค์ที่ ความต้านทานเยอะๆมาลองให้ท่านผู้ชมดูว่า ถ้าใช้ไมค์แบบนี้เราก็จะได้คัดเยอะนะครับ แต่ถ้าใช้เป็นไมค์ที่คุณภาพดีกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นไมค์ของ Shure ก็ได้นะครับ ไมค์ของ Shure ก็ เราเร่ง gain ขึ้นที่ประมาณ 6 dB 5 dB อย่างเงี้ยก็โอเคเลยครับ แต่ตัวเนี้ยผมเร่งขึ้นไปถึงประมาณ 25 ถึง 30 นะครับ เร่งขึ้นไปนะครับ เร่ง gain ขึ้นไปถึง 25 dB นะครับ ถือว่าแรงมากนะครับ ก็คือมันจะทำให้ไมค์หอนมาก หอนง่ายมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับ พอตรงนี้นะครับเราไม่มีปัญหานะครับ 20K นะจริงๆอ่ะเราคัดลงก็ได้นะครับ 20K กับ 20K กับตรง 1,000 1,600 20K กับ 16K นะครับ 20K กับ 16K นะครับ แล้วก็อัดลงตัดลงก็ได้นะครับ เพราะว่า ดูจากกราฟ RTA ของเราก็ไปไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็จะคัดประมาณนี้นะครับ การคัดไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าจะคัดแบบนี้ได้นะครับ คัดแบบนี้ตัวนี้ตัวเลขนี้เป๊ะๆเหมือนผมไม่ใช่นะครับ มันอยู่ที่ว่านะคุณใช้ดอกลำโพง รุ่นนี้ไหมครับ ไมค์รุ่นนี้ไหมนะครับ สายสัญญาณดีไหมนะครับ ต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับ จะมา mix เหมือนกันมันไม่ได้นะครับ แค่ให้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์เฉยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ ก็จะนำไปประยุกต์นะครับ ใช้งานนะครับ ก็ให้เกิดประโยชน์นะครับ สูงสุดนะครับกับการใช้งานแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้งานนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ